สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับ จากแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ฝึกการร้องโน้ตเพลงไทยนะครับ เป็นระดับเสียงมาแล้ว วันนี้นะครับเราจะนำแบบฝึกหัดที่ผ่านมานะครับนำมาใช้จริงในการร้องเพลงเพลงหมู่เฮานะครับ หรือที่รู้จักกันดีว่าเพลงหมู่เฮาจาวเหนือ แต่งทำนองกับเนื้อร้องไว้ด้วยนะครับ นามแฝงของเขาคือสนิทสอ ชื่อจริงๆเขาคือสนิทสิริวิสูตรผู้ล่วงลับนะครับ คนนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นคีตกวีแห่งล้านนาเลยนะครับ แต่งเพลงเกี่ยวกับล้านนา เพลงคำเมืองนะครับ พื้นเมืองไว้มากมาย ที่ครูเลือกเพลงนี้มาเป็นสื่อการเรียนการสอนวันนี้ก็คือ อยากให้นักเรียนทุกคนรู้สึกอนุรักษ์หวงแหนนะครับ ท้องถิ่น นะครับ โดยเฉพาะวัฒนธรรมล้านนาของเรา นะครับ ในเรื่องของภาษาเมืองนั่นเองนะครับ จากที่เราเคยเรียนรู้กันมานะครับ จังหวะที่หนึ่งเป็นจังหวะยก จังหวะที่สองเป็นจังหวะตก จังหวะที่สามเป็นจังหวะยก และจังหวะที่สี่เป็นจังหวะตก เราจะเคลื่อนที่มือเป็นอย่างนี้ ไปในทุกๆห้องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะชี้ที่จังหวะที่สองกับสี่นะครับหนึ่งกับสามเป็นจังหวะยก นะครับ เราจะไม่ชี้เขานะครับ ครูลองสมมุตินะครับ ห้องแรกก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองมีโน้ตมีเราก็จะอ่านว่ามีสามไม่มีโน้ตนะครับสี่มีโน้ตโซเราก็จะอ่านโซ หนึ่งไม่มีโน้ต สองไม่มีโน้ตเราก็จะลากเสียงโซตัวนี้ยาวมาจนถึงจังหวะที่สามมีโน้ตมีแล้วก็ออกเสียงว่ามี พอห้องจังหวะที่สี่ของห้องนี้มีโน้ตโซแล้วก็ออกเสียงว่าโซ จังหวะที่หนึ่งไม่มีโน้ตจังหวะที่สองมีโน้ตลาก็ออกเสียงว่าลานะครับทำอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงไหนมีโน้ตก็ออกเสียงไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนต้องฟังแบบฝึกหัดของครูซ้ำๆจนกว่าจะจำได้แล้วเข้าใจและฝึกหัดตามครับครูเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฝึกหัดกันดูกับแบบฝึกหัดที่ครูได้สร้างขึ้นนี้นะครับ หนึ่ง สองพร้อมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งมีโซ มีโซ ลาโด ลาโซ โด ลาโซ มี เรโซ มีเรโด โดเรโซ มี มีเรโด โดเรโซ มีโซลาโซ มีโซมี เรมีเรโดลาโดโอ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  โดเรมี โซเรมีโดเรมีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งโดเรมี โซลาโซมีโซโอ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 มีโซลา โดลา โซมี ลาโซ มีเร มีเรโดลาโด เร มีโซ ลาโซ โด เร มีเร โด ลาโด โซ ลาโด อ่าท่อนสองนี่นะครับมีความพิเศษของเขาเลยนะครับ ก่อนอื่นเมื่อกี้นักเรียนงงใช่ไหมครับว่าทำไมครูถึงโซมีโซโอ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  นี่เป็นเทคนิคของครูเองนะครับในการอ่านโน้ตเพลงไทยนะครับที่มีเสียงลากยาวนะครับครูจะนึกในใจไปว่าหนึ่ง สอง สาม สี่โอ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 นะครับเพื่อไม่ให้จังหวะมันหลุดแต่เวลาร้องจริงเราจะไม่มีโอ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 นะครับโซมีโซ มีโซลา นะครับนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะยากเป็นพิเศษหน่อยนะครับห้องนี้ นำมาด้วยสอง สาม สี่ สาม สี่ แล้วตรงนี้นะครับเป็นจังหวะที่สองกับสามนะครับสาม สี่ สอง สาม นะครับมันจะเป็นจังหวะที่ฝืนนิดๆหนึ่งนะครับสอง สามแล้วก็ลากยาวนะครับสอง สาม สาม สี่ สอง สาม สองนะครับ สอง สาม สี่ สาม สี่ สอง สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สอง สี่ สาม สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ นะครับ นี่คือเพลงหมู่เฮาจาวเหนือนะครับนักเรียนลองไปฝึกหัดนะครับฟังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับจนกว่าจำเสียงได้แล้วเข้าใจและฝึกร้องตามแบบฝึกหัดที่ครูได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี่เลยนะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ถ้าทุกคนพยายามนะครับสู้ๆครับทุกคนครับแล้วเรามาทดสอบกันครับ